คอมเมนต์ชาวต่างชาติประหลาดใจ ที่เมืองไทยนั้น คุณวางของมีค่าเอาไว้ ผ่านไปเป็นชั่วโมง หรือแม้กระทั่ง1วัน มันก็ยังอยู่ที่เดิม เมืองไทยปลอดภัยสบายใจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok นะครับชื่อว่าพับโลภูเก็ตนะครับ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวสเปน ก็ได้มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ได้ลงคลิป TikTok นะครับ ซึ่งเขาแสดงท่าทีประหลาดใจนะครับว่าในเมืองไทยเนี่ยนะครับ วางของหรือว่าโทรศัพท์ หรือแม้กระทั่งเสียบกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ไว้เนี่ยนะครับ มันก็ไม่หายไปไหนนะครับ คือเมืองไทยเนี่ยมีความปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับ คือมีความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยมาเมืองไทยนะครับ แล้วก็ชอบเมืองไทยมากๆนะครับ ซึ่งได้มีชาวต่างชาตินะครับ ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์กับการที่เคยมาเมืองไทยนะครับ เวลาที่พวกเขานะครับลืมของมีค่าอะไรไว้ในรถนะครับ หรือว่าวางไว้ในที่สาธารณะนะครับ หรือว่าในที่โล่ง หรือแม้กระทั่งเสียบกุญแจรถเอาไว้นะครับ ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ คือมีความรู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากนะครับ ไม่เหมือนกับในประเทศบ้านเขานะครับ หรือว่าในยุโรปบางประเทศนะครับ หากวางของมีค่าไว้แบบนี้นะครับ หรือว่าเสียบกุญแจรถอะไรไว้เนี่ยนะครับ มันหายไปแล้วนะครับ แล้วเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยครับเป็นประเทศที่ปลอดภัยกว่าหลาย ๆ ประเทศเป็นอย่างมากเลยนะครับ คือได้มาเที่ยวได้มาสัมผัสในเมืองไทยเนี่ยรู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็อยู่ได้อย่างสบายใจเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยเลยมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ มากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมรับฟังกันนะครับ อย่างเช่นชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ มาคอมเมนต์ว่า ตอนที่ฉันอยู่กรุงเทพฉันทำโทรศัพท์มือถือ ตกบนแท็กซี่ 15 นาทีต่อมา คนขับแท็กซี่ก็มาถึงโรงแรมแล้วคืนให้ผม และไม่ต้องการรางวัลใดๆตอบแทนเลย ในขณะที่ท่านตอบมานะครับก็มากล่าวว่า ฉันอาศัยอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย และนี่ก็เป็นเรื่องจริง ฉันลืมกุญแจมอเตอร์ไซค์อยู่เสมอ และกุญแจกับรถก็ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ ฉันหมายถึงไม่ใช่แค่กุญแจ แม้แต่อาหารหรือว่าของต่างๆ ก็มักจะยังอยู่ที่เดิมเสมอ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวอีกว่า ประเทศไทยปลอดภัย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะปลอดภัย ฉันมาที่นี่เพื่อบอกคุณ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า พี่ชายของฉันทำงานในเมืองไทยมา 5 ปีแล้ว พอกลับบ้านเกิดก็ทิ้งกุญแจมอเตอร์ไซค์ไว้ตอนไปตู้ ATM ดีนะที่ฉันสังเกตเห็น ถ้าไม่เช่นนั้น มอเตอร์ไซค์คงหายไปแล้ว ตอนนั้นเขาคงลืมตัวว่าไม่ได้อยู่เมืองไทย มันทำให้ฉันหัวใจวาย ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ไม่ได้มาที่นี่นาน แต่จนถึงตอนนี้สิ่งเดียวที่อันตรายคือแมลงสาบที่ดุร้ายในเชียงใหม่ ซึ่งชาวต่างชาติท่านต่อมาครับมากล่าวว่า คนไทยมีการศึกษาที่ดีต่างชาติจำนวนมาก ต้องเรียนรู้เรื่องการเคารพต่อคนไทย ในขณะที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ฉันลืมเอากุญแจออกมาและไปยิมที่กรุงเทพ เป็นเวลา 2 ชั่วโมง ฉันคิดว่า Honda MSX ของฉันจะหายไป แต่มันก็ยังอยู่ที่นั่น ฉันคิดว่าฉันโชคดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปลอดภัยในประเทศไทย ผู้คนใจดีและเป็นกันเองมาก ฉันอยู่ที่นี่ภูเก็ต คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมลืมโทรศัพท์มือถือไว้ 2-3 ครั้ง ในรถบัสและร้านอาหาร มันก็ได้กลับมาทุกครั้ง คอมเมนต์ต่อมานะครับก็บอกอีกว่า ปกติฉันก็ทำเหมือนกัน ทิ้งหมวกกันน็อกเอาไว้ แล้วก็ทิ้งกุญแจไว้ บนมอเตอร์ไซค์เสมอ รู้สึกดีมากและปลอดภัย คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า ฉันรักคนไทย มันปลอดภัย แต่ถ้าคุณยุ่งกับคนไทย พวกเขาก็จะรุมล้อมคุณ พวกเขาสมควรได้รับความเคารพ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า เพื่อนของฉันทิ้งโทรศัพท์ของเธอไว้ ในที่วางโทรศัพท์สำหรับจักรยานยนต์ ขณะที่เราไปเดินเล่นแถวตลาดที่พลุกพล่านมาก รู้สึกตัวตอน1 ชั่วโมงต่อมา ฉันจึงวิ่งกลับไป โทรศัพท์ยังคงอยู่ และยังไม่ได้ถูกแตะต้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทิ้งโทรศัพท์ไว้บนรถมอเตอร์ไซค์ตอนที่ฉันเข้าไปในเซเว่นอีเลฟเว่นบนถนนที่พลุกพล่าน กลับมาพร้อมกับความประหลาดใจมันยังอยู่ และเช่นเดียวเมนนี้ครับบอกว่า ชนบทที่น่าเที่ยวชอบเที่ยวภาคใต้ ขับรถกับครอบครัว ผู้คนเป็นกันเองมากๆ อาหารก็อร่อย ในขณะที่ท่านต่อมาครับกล่าวว่า ฉันเป็นนักท่องเที่ยว ฉันทิ้งโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ ระหว่างหาอาหารอร่อยๆในศูนย์อาหาร ที่ไอคอนสยาม พอกลับมาที่โต๊ะนั้นโชคดีที่โทรศัพท์นั้นยังอยู่ที่นั่น และท่านต่อมาบอกว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่กรุงเทพแล้ว อยู่ที่นี่มา 3 วันแล้ว รู้สึกปลอดภัยอย่างยิ่ง ประเทศที่เป็นมิตรเช่นนี้ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ฉันยอมรับว่าฉันทิ้งกุญแจไว้ ซึ่งมองเห็นได้ชัดเจน เป็นเวลา 2 วัน ไม่มีใครแตะต้องมัน ฉันคิดว่าฉันทำมันหาย จนฉันกลับไปที่รถ มันคงยังอยู่ ในขณะที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ประเทศไทยอบอุ่นและเป็นกันเองมาก คุณแสดงความเคารพและคุณจะได้รับคืน 2 เท่า ต่อมาครับ มันดีมาก คุณสามารถทิ้งโทรศัพท์มือถือ เงินและของมีค่าอื่นๆไว้ ในที่โล่งได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ มันว้าวจริงๆ และฉันก็ประหลาดใจกับเรื่องนี้ ไม่มีที่ไหนในอเมริกา ที่คุณจะทิ้งกุญแจไว้ในรถได้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ฉันจอดรถขณะอยู่ที่ปายดูพระอาทิตย์ตกอย่างสบายๆเป็นเวลาอย่างน้อย2ชั่วโมง โดยที่ฉันลืมโทรศัพท์และกุญแจมอเตอร์ไซค์ไว้ทั้งคู่ยังอยู่ที่นั่น คอมเมนต์ต่อมานะครับก็มาเป็นพยานนะครับว่าฉันเป็นพยานฉันแก่แล้วไปเดินทางคนเดียวมา20ปีแล้ว แม้ว่าคุณจะเดินทางตอนกลางคืนหรือกินข้าวเย็นไกลจากโรงแรมก็ตามมันก็คงยังเป็นอย่างนั้น รักอาหารรักผู้คนแต่ฉันไม่ไปช่วงฤดูร้อนที่ร้อนเกินไปสำหรับฉัน และคอมเมนต์ต่อมาครับก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่าประเทศไทยมหัศจรรย์จริงๆผู้คนเป็นมิตรที่สุดที่ฉันเคยพบมาคอมเมนต์ต่อไปครับ เพื่อนคนหนึ่งของฉันทิ้งกระเป๋าเงินไว้ที่ล็อบบี้ในโรงแรมกลับมาอีก30นาทีต่อมา มันก็คงยังอยู่ที่นั่นอัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันชอบทิวทัศน์และผู้คนในประเทศไทยมากน่าเสียดายที่ฉันพูดภาษาไทยไม่ได้ ฉันเคยไปเที่ยวครั้งหนึ่ง มันเป็นประสบการณ์ที่ดี ในขณะที่ท่านต่อมาครับผมกล่าวว่าทิ้งกุญแจไว้หรือห้อยกระเป๋าเป้สะพายหลังไว้บนแฮนด์เสมอไม่มีอะไรหายไปเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ วันหนึ่งฉันกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งในศูนย์การค้าแล้วก็ทิ้งกล้องไว้ที่นั่นโดยที่ไม่ได้รู้สึกตัว ผ่านไป3ชั่วโมงต่อมา ฉันก็รู้ตัวและวิ่งกลับไปไม่คาดคิดว่ามันยังคงอยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเคยไปที่นั่นบ่อยมากโดยทั่วไปในเอเชีย ในช่วง10ปีที่ผ่านมาและนอกเหนือจากที่อื่นในกรุงเทพมหานคร คุณสามารถทิ้งกุญแจไว้ที่นั่นได้จริงๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเดินไปมาคนเดียวตอนตี 2หลายครั้งที่อ่อนนุชและสีลมในกรุงเทพคนไทยบนจักรยานยนต์บางคนถามฉันว่า ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่เป็นคนดีมากแต่ฉันชอบเดินหลังดื่มมากกว่า ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าปลอดภัยมากตอนที่ฉันอยู่ที่นี่เดินตามถนนตอนกลางคืนด้วยตัวเองและเดินผ่านคนในพื้นที่พวกเขาน่ารักมาก ผู้คนเป็นกันเองมาก ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าชาวพุทธถูกกล่าวว่าเป็นผู้รับผิดชอบการกระทำของพวกเขา คนไทยปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนา ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า เพื่อนร่วมงานของฉันเคยทำกระเป๋าสตางค์หายบนมอเตอร์ไซค์มูลค่า500ยูโร เราขับรถกลับไปและมีคนพบเจอและก็คืนกระเป๋าสตางค์ให้บัตรประจำตัวและเงินให้เรา คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า คนไทยน่าทึ่งมาก ดีกว่าเราในสหราชอาณาจักรมาก ฉันมีหลายครั้งที่ฉันทิ้งข้าวของลืมของไว้และพวกเขาก็ส่งคืนให้ฉัน ความซื่อสัตย์ของคนไทยไม่มีที่ติ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า ฉันทำโทรศัพท์หาย 3 ครั้ง ในช่วง 2 เดือนที่ไปเที่ยวพัทยา สถานการณ์ที่แตกต่างกันทั้งหมด แต่ก็ได้คืนทุกครั้งเพราะคนไทยไว้ใจได้ น่าทึ่งมาก แต่คนที่ 3 ขอตังค์นิดหน่อย และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้มาคอมเมนต์ว่า อืมใช่ แตกต่างไปมากในเวียดนาม พวกเขาแย่งโทรศัพท์และอะไรก็ตามที่มีค่าที่พวกเขาคว้ามาได้ ครับนี่เป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับที่ได้สัมผัสนะครับ ความปลอดภัยของเมืองไทยของเรานะครับ กับพวกเขานะครับมีความประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ